ไม่มีใครเห็นใช่ไหม ไม่มี โอเค เยี่ยม ได้รูปหน้าจอมาแล้ว ไปไกลๆเลยเจ้าเคสเก่า ปริ้นภาพที่ถ่ายออกมา แล้วตัดมันออกมา ขั้นต่อไปก็ทากาว ทาให้คลุมด้านหลังภาพให้หมด แบบนี้ แปะลงไปก่อนกาวแห้ง ต้องแปะให้เนียนๆ เยี่ยม แปะเลย ทีนี้ด้านหน้ากับด้านหลังก็เหมือนกันแล้ว หวัดดี ว้าว ดูโทรศัพท์เธอสิ เจ๋งดีใช่ไหม เจ๋งมากเลย อยากได้บ้าง <coughs> อะไรนะแมทธิว เธอก็รู้กฎ ส่งมาเลย เฮ้ย นี่มันยังไงกันเนี่ย แค่กระดาษแปะกาวนี้ เฮ้อ เด็กสมัยนี้บ้องจริงๆ ครูรู้ทุกอย่างเลย ถ้าหาเรื่องใส่ตัวเองแท้ๆ
ไงทุกคน อิจฉาเคสมือถือสุดแฟนซีของฉันไหม ฉันรู้ว่ามันเจ๋ง เยี่ยม รู้แล้วว่าจะทำให้เคสมือถือของลาน่าพ่ายแพ้ได้ยังไง เริ่มจากเคสมือถือใส จากนั้นทามันด้วยสีขาว ไม่จำเป็นต้องทาหนามาก แค่ทาเป็นรองพื้นก็พอ เมื่อมันแห้ง ใช้ยาทาเล็บเปลี่ยนสีจากความร้อน ทำให้มันหยดลงเล็กๆแบบนี้ จากนั้นเกลี่ยให้เรียบเล็กน้อยด้วยแปรง ใช้แปรงทำให้เป็นริ้วๆถ้าทำได้ สุดท้ายมันจะเป็นแบบนี้ แต่คุณยังต้องใช้ยาทาเล็บแบบใสต่อ แบบนั้นแหละ พอมันแห้ง กดมันลงไป เห็นสีเปลี่ยนไปไหม โอเค เจอกันหลังเลิกเรียน โอเคนะ โอ้ ไปได้เคสนั่นมาจากไหน มันวัดจากอุณหภูมิอย่างนั้นเหรอ เป็นเคสที่เจ๋งที่สุดเลย
โอ้เริ่มเรียนแล้ว ฮึมเก้าอี้ฉันอยู่ไหนนะอยู่นี่ค่ะครู เออจ้ะขอบใจนะ ได้เวลาให้คะแนนแล้ว ปากกาฉันอยู่ไหนเนี่ย นี่ค่ะทีนี้ครูก็เริ่มเขียนได้แล้วโอ้เออขอบใจจ้ะ ฮึมผ้านี้ใช้เช็ดไม่ได้เลย นี่ค่ะน้ำจะได้ทำความสะอาดกระดานได้ง่ายขึ้นค่ะ และคืนนี้อย่าลืมทำการบ้านละจ๊ะ โทรศัพท์ครูไม่ โอ้รับได้ทันเขายังชั่ว โอ้ขอบใจมาก งั้นครูขอคืนนะ แต่ครูคะ โทรศัพท์ครูลื่นมากเลย มันอาจจะเกิดขึ้นอีกได้ อ่ะ เดี๋ยวหนูช่วยจัดการให้ค่ะ เดี๋ยวทำให้ดูค่ะ ใช้ปากกาสามมิติของหนูวาดรอบเคสของครู ถมให้เต็มทั้งหมด ตั้งแต่ข้างบนจนถึงข้างล่าง อย่าลืมด้านข้างด้วย ตรงขอบก็ลื่นเหมือนกัน เรียบร้อย วาดรอบเคสแล้ว ดูสิ เคสอันใหม่ที่ไม่ลื่นเลย โอ้พระเจ้าช่วย ขอบใจมากเลยนะ โอ้ขอโทษทีนะ มีสายเข้า
โอ้ยนี่เช้าแล้วเหรอ ผิวตอนเช้าของฉันนี่ดูดีจัง ต้องขอถ่ายรูปรับวันใหม่ก่อนแล้วนะ โอ้ ได้เวลาเริ่มวันใหม่แล้ว ว้าวเควินเต็มไปหมดเลย มีบางอย่างทิ่มฉันอยู่อ่ะ อืม โอ้ก็แค่ตัวฉันเอง และกล้ามของฉัน จะไม่รักได้ไงแล้ว ต้องเช็คเสื้อผ้าครั้งสุดท้าย เกือบลืมเลย รูปภาพนำโชคของฉัน ออกจากบ้านโดยไม่มีรูปไม่ได้เลย ใส่กระเป๋าหลังดีไหม โอ้ยปัญหาแก้ยากจริง รู้แล้ว บิงโก มีเคสโทรศัพท์ใสไหม เอาภาพที่คุณอยากใช้มา และคว่ำหน้ารูปถ่ายบนเคส จากนั้นก็เอาเตารีดรีดบนรูป ปล่อยกระดาษไว้อย่างนั้น และจุ่มลงในน้ำ ดูให้แน่ใจว่าจุ่มลงไปทั้งหมด แล้วรอสักยี่สิบนาที พอเอาออกมาแล้ว ให้ถูกระดาษเล็กน้อย ดูรูปที่พิมพ์ลงไปบนเคสสิ มันเจ๋งมากเลยใช่ไหมล่ะ ใครจะไม่อยากได้เคสเควินของตัวเองบ้างล่ะ หรือบางอย่างที่ต่างออกไปเล็กน้อย เจอกันที่สนามบาสเกตบอลใช่ไหม โอ้ เฮ้ย ว่าไงสุดหล่อ โอ้ ใช่ ฟังอยู่ ฉันจะจำทั้งหมดได้ยังไงกันเนี่ย จะสอบในอีกสองชั่วโมงแล้ว อืม ชอบอาหารสมองนี่จัง บางทีเธอก็ควรวางลงบนผ้ารองจานนะ ฮะ โอ้ไม่นั่นมันโทรศัพท์ของลาน่า ถ้าเธอเห็นความเละเทะนี่เธอต้องฆ่าฉันแน่เลย มาโน่นแล้ว เธอเห็นโทรศัพท์ฉันไหมอดัม อะไรอ่ะ ทำไมกินอะไรไม่ดูเลยเนี่ย ดูของของฉันสิ น่าขยะแขยง เรารู้สึกผิดมากเลยลาน่า ว้าวผิดคาดเลยนะยะ เดี๋ยวกลับมานะโอเค คุณรู้ไหมว่าเส้นบะหมี่ก็เป็นงานศิลปะได้ แทนที่จะใช้แบบเปียกๆเหม็นๆ มาลองทำของคุณเอง บีบดินเหนียวสีสดใสเข้าไปในเข็มฉีดยา ดูเหมือนเส้นบะหมี่เลยใช่ไหม แล้วก็แค่รอ หยิบเคสโทรศัพท์แบบใสออกมา บีบดินเหนียวลงไปในรูปแบบนี้ ดูเหมือนเส้นราเมงเลยใช่ไหม ยิ่งคุณบีบได้มากขนาดไหนก็จะยิ่งดูสมจริงเท่านั้น และเติมของตกแต่งอย่างไข่ที่ตอกออกมาลงไป โอ้ ดูที่เบคอนชิ้นเล็กๆนั่นสิ เฮ้ย ขอโทษนะที่ไม่ได้รับสายอ่ะ ว้าว ดูนั่นสิ นั่นคือเส้นบะหมี่ที่ฉันทำเลอะหรอ ไปหาบะหมี่ตัวเองสิอดัม
เลิกเรียนแล้วได้เวลาเอาโทรศัพท์คืน เริ่มส่งข้อความและเลื่อนเช็คฟีดได้เลย ต้องเอาของฉัน แต่ฉันจะหามันเจอได้ยังไง แล้วจะรู้ได้ไงว่าเครื่องไหนเป็นของคุณ อ๋อ คุณแม่ ฮัลโหล ของเธอ ฮัลโหล ของเธอไคลี่ ฮัลโหล ว่าไงคะแม่ โอ้แหม โทรศัพท์ของทุกคนดูเหมือนกันหมด มีของฉันในนี้ไหม เจอแล้ว และตอนนี้ก็เหลือแค่สองเครื่อง รูปเซลฟี่พวกนี้น่าเกลียดชะมัด แต่รูปนี้น่าเกลียดกว่าอีก ฉันว่าแก้ปัญหาได้แล้วมั้ง ฉันจะปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นไม่ได้อีก ตัดฟองน้ำเป็นชิ้นๆแบบนี้ ถอดเคสออกจากโทรศัพท์ของคุณ และทาสีด้วยยาทาเล็บที่คุณชอบ หยดมั่วๆแบบนี้ดีที่สุด และแน่นอนประกายแวววาวด้วย ใช้ฟองน้ำตบเบาๆ ดูสิมันผสมผสานกัน ทำซ้ำสองสามครั้ง พอทำแบบนี้คุณก็จะได้ texture เก๋ๆ เอาไม้จิ้มฟันมาแล้วใช้มันกระจายยาทาเล็บสีขาว ดูดีมากใช่ไหมล่ะ แล้วเอาฟองน้ำตบเบาๆอีกครั้ง สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด ทา top coat แบบใส เทลงไปก่อน แล้วก็ทาให้ทั่ว แล้วก็รอให้แห้ง เซลฟี่แบบนี้สนุกกว่า โอเฮล้อเล่นน่ะ ดูเหมือนเธอจะนำเทรนด์นะโอลิเวีย พอกันทีกับการทำตัวโดดเด่น